สวัสดีครับ ผมนายเจษฎากร สร้อยมี นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่องสภาพอากาศกับต้นสนภูเรือ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องสภาพอากาศกับต้นสนภูเรือ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอำเภอภูเรือกันก่อนเลยนะครับ อำเภอภูเรือมีลักษณะภูมิประเทศเป็นทิวเขาสูงสลับซับซ้อน ประกอบไปด้วยเขาหินทรายเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นเป็นหินแกรนิตสลับกันไป ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้มีที่ราบสูงสลับกับยอดเขาสูงทั่วไป มียอดเขาสูงที่สุดคือยอดภูเรือ มีความสูงถึง 1,365 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ด้วยอำเภอภูเรืออยู่ที่จังหวัดเลย ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดของประเทศไทย จึงทำให้มีอากาศเย็นตลอดปี โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาว จะหนาวเย็นมาก จนกระทั่งน้ำค้างบนยอดหญ้าจะแข็งตัวกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ซึ่งมีภาษาพื้นเมืองเรียกว่าแม่คะนิ้ง ผู้ที่จะไปพักผ่อนควรเตรียมตัวให้พร้อมที่จะผจญภัยกับความหนาวเย็น อำเภอภูเรือมีสภาพป่าหลายชนิดปะปนกันอย่างสวยงาม ทั้งป่าเบญจเพส ป่าเต็งรัง ป่าดงดิบ ป่าสนเขา โดยเฉพาะยอดภูเรือ ประกอบไปด้วยป่าสนเขา สลับกับสวนหินธรรมชาติ แซมด้วยพุ่มไม้เตี้ย สลับด้วยทุ่งหญ้าเป็นระยะ ครับ เราก็ได้รู้จักกับอำเภอภูเรือมาพอสมควรแล้วนะครับ ต่อไปครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับป่าสนกันนะครับ ครับ ป่าสนจะมีกระจายอยู่เป็นหย่อมๆตามภาคเหนือ เช่น จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดลำปาง จังหวัดเพชรบูรณ์ และที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดอุบลราชธานีครับ ป่าสน มีอยู่ตามที่เขาและที่ราบบางแห่ง ที่มีระดับน้ำสูงจากทะเลตั้งแต่ 200 เมตรขึ้นไป บางครั้งพบขึ้นปนอยู่กับป่าแดงและป่าดิบเขา ป่าสนมักขึ้นอยู่ในที่ไม่อุดมสมบูรณ์ เช่น สันเขา ที่ค่อนข้างแห้งแล้งและมีอากาศค่อนข้างเย็น ประเทศไทยมีสนเขาเพียง2ชนิดเท่านั้น คือ สนสองใบและสนสามใบ ครับ ต่อไปนะครับ ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับต้นสนสามใบ ที่มีอยู่ในอำเภอภูเรือของเรานะครับ เป็นจำนวนมาก และยังเป็นพันไม้พระราชทานเพื่อปลูกเป็นไม้มงคลของจังหวัดเลยอีกด้วยนะครับ ครับ สนสามใบ ลักษณะของสนสามใบ ต้นสนสามใบจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มีความสูงของต้นประมาณ 10-30 เมตร วัดรอบได้ประมาณ 30-40 เมตร ลำต้นตรงยอดแตกออกเป็นพุ่มกลม เปลือกต้นแตกร่อนเป็นสะเก็ดตื้นๆ รูปตะข่าย เปลือกต้นเป็นสีน้ำตาลแกมชมพู ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนหรือดินร่วนปนทราย สภาพอากาศที่เหมาะสมแก่การเจริญเติบโต โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยต่อปีอยู่ในช่วง 16-30 องศาเซลเซียส ปริมาณความชื้น60%มีถิ่นกำเนิดในประเทศพม่า และมีเขตกระจายพันธุ์อยู่ในอินเดียจนถึงอินโดนีเซีย พม่า มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ มักพบขึ้นเป็นกลุ่มๆ บนยอดเขาหรือตามเนินเขา ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 1,000 ถึง 1,600 เมตร ในประเทศไทยพบขึ้นได้เป็นกลุ่มๆ ทางภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตามป่าสนเขามีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 800 ถึง 1,600 เมตร ใบของสนสามใบ ใบของสนสามใบมีขนาดเล็กยาวเรียว ออกเป็นกระจุก กระจุกละ3ใบ ลักษณะเป็นรูปเข็มเรียงสลับ มีความยาวประมาณ 10-25 เซนติเมตร ส่วนขอบใบหยักเป็นฟันเลื่อยละเอียด ดอกของสนสามใบ ดอกของสนสามใบจะออกดอกเป็นช่อ ดอกเพศผู้ออกดอกช่อสีเหลืองแบบหางนกกระจอก โดยจะออกใกล้ๆกับปลายกิ่ง ช่อหนึ่งยาวได้ประมาณ 2-4 เซนติเมตร ส่วนดอกเพศเมียออกดอกเดี่ยวหรืออย่างมากจะออกดอกไม่เกิน 3 ดอก โดยจะออกตามกิ่ง ออกดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม การขยายพันธุ์ การขยายพันธุ์นิยมเพาะกล้าจากเมล็ด และนิยมใช้ดินใต้ต้นสนสามใบมาผสมกับดินเพาะชำหรือปลูก เพราะว่ามีจุลินทรีย์ชื่อ ไมคอร์ไรซา ช่วยในการหาอาหารให้กันและกัน จึงเจริญเติบโตได้ดี การปลูกสนสามใบต่างถิ่นกำเนิด จึงมักพบปัญหากับการเจริญเติบโตช้า และโดยธรรมชาติสืบพันธุ์ได้ดีหากไม่มีไฟป่ารุนแรงมากนัก ครับ ต่อไปนะครับ เป็นสรรพคุณของสนสามใบ 1. ชาวเขาเผ่าแม้วจะใช้แก่นต้นสนสามใบ ผสมกับก้านและใบขี้เหล็กอเมริกา ใบคว่ำตายหงายเป็น และใบสับปะรด นำมาต้มอบไอน้ำ เป็นยาบำรุงกำลังร่างกายสำหรับคนติดฝิ่น 2. แก่นมีสรรพคุณเป็นยาระงับประสาทแก้ฟุ้งซ่าน 3. ใช้เป็นยาธาตุ 4. ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย 5. แก่นใช้ต้มหรือฝนกินเป็นยาแก้ไอ 6. กะพี้ มีรสขมเผ็ดมัน ใช้ต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาแก้สันนิบาต 7. ช่วยแก้เสมหะ 8. ช่วยแก้คลื่นไส้อาเจียน 9. ตำรายาพื้นเมืองล้านนา จะใช้แก่นต้นสนสามใบ เป็นยาแก้เหงือกบวม 10. ช่วยกระจายลม 11. ตำรายาไทยจะใช้แก่นนำมาต้มดื่มน้ำเป็นยาแก้บิด แก้ท้องร่วง แก้ท้องเดิน แก้ปวดหัว 12. ชันสน ใช้เป็นยาแก้บิด 13. น้ำมันสน ใช้หยดลงบนน้ำร้อนประคบแก้ท้องบวม แก้ลำไส้พิการ และช่วยแก้มดลูกอักเสบ 14. ใบและเปลือกใช้ต้มกับน้ำเป็นยาแก้ผดผื่นคันตามร่างกายผิวหนัง 15. ตำรายาพื้นเมืองล้านนา จะใช้แก่นเป็นยารักษาโรคทางเดินปัสสาวะ 16. ยางสนมีสรรพคุณเป็นยาสมานแผล 17. น้ำมันสน มีรสเผ็ดร้อน ใช้เป็นยาทาแก้เคล็ดขัดยอก อักเสบบวม 18 แก่น มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงไขกระดูกและไขข้อ 19 ยางสน ใช้ผสมยาทาถูนวดแก้ปวดเมื่อย ข้อมูลทางเภสัชของสนสามใบ สารสกัดจากกิ่งสนสามใบ มีสารออกฤทธิ์ทำลายเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาว โดยมีศักยภาพทำให้เซลล์มะเร็งค่อยๆสลายตัวไปจากการทำลายตัวเองจากภายใน ซึ่งกระบวนการนี้จะเป็นผลดีอย่างมากต่อการรักษาโรคมะเร็ง เนื่องจากมีเพียงเซลล์มะเร็งเท่านั้นที่ตายลงไป และไม่มีผลต่อการทำลายเซลล์ปกติที่อยู่ข้างเคียง ร่างกายจึงไม่เกิดอาการอักเสบขึ้น และไม่มีผลข้างเคียงจากการใช้ยา ประโยชน์ของสนสามใบ 1. เนื้อไม้ ใช้ในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยหรือทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่อยู่ในร่มได้ดี เช่น ตู้ โต๊ะ เตียง ทำฝา พื้น ลอด ตง กระดานดำ เครื่องเรือน เฟอร์นิเจอร์ ลังใส่ของ เครื่องดนตรี เสากระโดงเรือ ใช้ทำเป็นเชื้อเพลิงจุดไฟ และอย่างอื่นอีกมากมาย และยังมีคุณสมบัติที่จะนำไปใช้เยื่อหรือทำกระดาษได้อีกด้วย 2. ส่วนยางนำมากลั่นทำเป็นน้ำมันและชันสน น้ำมันใช้ผสมยาทำการบูรเทียม ทำน้ำมันขัดเงา ทำบู่ใช้ผสมสี 3. ชัน ใช้ผสมยารักษาโรคหรือใช้ในการทำกิจการอุตสาหกรรม ทำกาว ทำกระดาษ น้ำมันวานิช และยางสังเคราะห์ หรือใช้ถูคันชักของเครื่องดนตรีบางชนิด เช่น ซออู้ ซอด้วง ไวโอลิน และอื่นๆ ใช้ทำน้ำมันขัดเงา สีย้อมผ้า ชันที่กลั่นได้จากน้ำมันสนดิบ ใช้ย้อมสีผ้า ผ้าดอก เป็นต้น 4. ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับได้ดี เนื่องจากรูปทรงของลำต้นเป่าตรง เป็นพุ่มเรือนยอดที่ดูสวยงาม ใบสดตลอดปี ให้ร่มเงาได้กว้างและไม่ทึบจนเกินไป ส่วนใบที่ร่วงหล่นเหมือนพรมที่ปูรองเท้าได้อย่างดี นอนก็นุ่มสบาย อีกทั้งยังขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่ๆ เพาะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติได้ดี เมื่อถ่ายภาพก็ออกมาดูสวยงาม จึงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในเชิงอนุรักษ์ต้นน้ำลำธารอีกด้วย ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนการสอนด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่อง สภาพอากาศกับต้นสนภูเรือ แล้วไว้เจอกันใหม่ในภายภาคหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามสื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่อง สภาพอากาศกับต้นสนภูเรือของพวกเราชาวราชภัฏเลย ติดตามได้ที่ LR YouTube แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ